วันที่ 14 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม จัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ ตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุม 304 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม โดยมีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมอบรมทั้งหมด 14 แห่ง วันที่ 15 มีนาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา นายอภิชัย หานสุริ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานครั้งที่ 3 ประจำเดือนมีนาคม 2565 เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในหัวข้อ ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ วันที่ 16 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสาวนุชรีดวงเพียวอ้อม เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน นางสาวมัชนกวรศิลป์ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน และนางสาวชุติมาวงชาลี เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงข้อตรวจพบและข้อเสนอแนะจากการตรวจสอบภายใน ผ่านระบบโปรแกรม Zoom Cloud Meeting โดยมีนางสาวชนิดาพรลิ้นทอง นักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการพิเศษ เป็นประธานในการประชุม เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกา นายณัฐดนัย นามมาลา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำหนดค่าจ้างงานผู้ต้องขัง ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมเรือนจำจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายจิราวุฒิ ปุญญสวัสดิ์ ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการประชุม เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงาน นายอภิชัย หานสุริ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม และพนักงานตรวจความปลอดภัยสสคมค ร่วมถอดบทเรียนกับบริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน รวมถึงร่วมขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยเชิงป้องกันจังหวัดมหาสารคาม เวลา 13:30 น.นายณัฐดนัย นามมาลา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ นางการพิชชาทวีอิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรนิภาอุทกัง นักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมพิจารณาข้อมูลเล่มตรวจราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดมหาสารคามประจำปีงบประมาณ 2565 รอบที่ 2 ณ ห้องประชุมแรงงานจังหวัดมหาสารคามชั้น 4 โดยมีนางสาววิไลวรรณเทียงดา แรงงานจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการประชุม วันที่ 17 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายอภิชัย หานสุริ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางสาวภัทราพรทองพุ่ม นักวิชาการแรงงาน ร่วมพิธีเปิด การจัดอบรมโครงการคุ้มครองป้องกันการหลอกลวงและการลักลอบไปทำงานที่ต่างประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม จากนั้นได้เข้าพบนายไพบูลย์เหล่าเคน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข เพื่อหารือข้อราชการและขยายผลเกี่ยวกับการป้องกันการร้องทุกข์จากการทำงานแล้วไม่ได้รับค่าจ้างในเชิงรุก เพื่อการลงพื้นที่พบปะกลุ่มราษฎรในตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม และในขณะเวลาเดียวกัน เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพลภาเหมอาภรณ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวอนุสลานพมาศนักวิชาการแรงงาน ร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจงวิธีการประเมินให้คะแนนสถานประกอบกิจการต้นแบบด้านความปลอดภัย และสถานศึกษาปลอดภัย ผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงาน โดยมีนายศักดิ์สินตุลาธรผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเป็นประธานในการประชุม เวลา 13 นาฬิกานายอภิชัยหานสุริ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคามพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่จากปกครองอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดพนักงานในสถานประกอบกิจการที่สมัครเข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาวจำนวน1แห่ง โดยในเวลา 13:30 น.สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ลงพื้นที่ส่งเสริมโครงการสถานประกอบกิจการต้นแบบแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ณ บริษัทเบทาโกเกษตรอุตสาหกรรมจำกัด อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคาม เพื่อสนับสนุนให้นายจ้างน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดสวัสดิการให้ลูกจ้าง ซึ่งเป็นการช่วยลูกจ้างลดค่าครองชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานให้ดียิ่งขึ้น เวลา 14 นาฬิกา สสค.มหาสารคามร่วมกับอำเภอกุดลังและสถานประกอบกิจการ 4 บริษัท จัดประชุมเพื่อวางแผนขับเคลื่อนนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ในการปฏิบัติการป้องกันและลดปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช 2565 ภายใต้โครงการแรงงานมหาสารคามปลอดภัย วันที่ 18 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายอภิชัยหานสุริ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ. 2565 ผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม ในเวลา 10 นาฬิกา นายอภิชัยหานสุริ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางการพิชชาทวีอิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมย่อยคณะอนุกรรมการ พิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดมหาสารคาม ณ ห้องประชุม 401 สำนักงานแรงงานจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนางสาววิไลวรรณเทียงดา แรงงานจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการประชุม เวลา 13:30 น.นายณัฐดนัยนามมาลา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยนางสาวพลภาเหมอาภรณ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์ความปลอดภัยทางถนนจังหวัดมหาสารคาม ครั้งที่ 2 ประจำปี พ.ศ.
2565 ณ ห้องประชุมพระบรมธาตุนาดุลชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในการประชุม